นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้คืองานแกะกิ๊บใหม่มาเลยนะคะ งานสวยมากหัวผ้านะคะ ลูกค้านี่งานหัวผ้า งานแกะกิ๊บใหม่นะคะ สวยงามมากสีนี้ขาดกำลังพอดีเลยนะคะ นี่ วันนี้วันที่สี่นะคะ ตุลาคม เวลาทุ่มครึ่งนะคะ ทุ่มครึ่งนะคะ ดูงานที่สวย สวยงามเลยสีเข้มนะคะ สีเข้มนี่ อันนี้แบบขาดแบบพอดีพอดีนะคะ สกิดปลายเบาๆนะคะ นี่ ถ้าท่านใดสนใจสามารถสั่งได้เลยนะคะ นี่น่ารักมาก นี่งานเยอะนี่แค่เซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูนะคะ นี่ นี่เฉพาะคือแกะเก็บแกะมาเลยนะคะ นี่ไม่ได้เลือกเลยเนาะ งานสวยมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถสั่งได้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเนาะ งานคือแบบใส่ได้แบบดีพอดีนะคะ ไม่ขาดเวอร์ขาดวังนะคะ นี่ ให้ดูเลยนะคะ สีเข้มนะคะไซส์ไม่เล็กเกินไปนะคะ ไซส์ไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ไซส์กำลังพอดีนะ นี่ค่ะ